สวัสดีค่ะแก้ว สวัสดียามเช้าค่ะ แก้วจ๋ากินอะไรแต่เช้าเลยคะ แก้วหิวแต่เช้าเลยเหรอคะวันนี้ กินเยอะๆ กินเยอะๆ ดีมาก แก้วน่ารัก ไอ้แก้วน่ารัก แก้วน่ารักแต่จอมดื้อ แก้วจอมดื้อ ไอ้แก้วจอมดื้อ วันนี้คุณยายมีอะไรใส่บาตรแต่เช้าคะ วันนี้พระมาสององค์ คุณยายก็ใส่พระสององค์นะคะวันนี้ สวัสดีแก้ว bye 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 เอฟ ซี คุณยายก่อน bye bye ค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ